In season ของภาคเหนือเราพอดีไปดูประเด็นการท่องเที่ยวกันค่ะ
ใช่ครับ
เทศบาลตำบลท่าศาลาค่ะ จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชมวิถีชุมชน ล่องแม่น้ำคาว และต้นกำเนิดโคมล้านนาสู่วิถีความยั่งยืนค่ะ ที่ฝายมังกาละโป ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายสิทธิศักดิ์ อภิกุลชัยสุด นายอำเภอเมืองเชียงใหม่ นายจำรัดคำราพิษ นายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลา ร่วมกับภาคีเครือข่าย ตลอดจนประชาชนชาวตำบลท่าศาลา เข้าร่วมกิจกรรมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน สู่วิถีความยั่งยืน มีการแสดงฟ้อนรำของผู้สูงอายุและเยาวชน กิจกรรมนั่งเรือชมธรรมชาติสองฝั่งลำน้ำคาว ชมนิทรรศการผลงานของเด็กๆเยาวชน และชมต้นกำเนิดการผลิตโคมล้านนาของชาวชุมชนตำบลท่าศาลาค่ะ
ทางด้านของอาจารย์สิริพัฒน์กาวิระที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลาก็เปิดเผยครับว่าชาวตำบลท่าศาลาทุกภาคส่วนได้เล็งเห็นความสำคัญของลำน้ำคาวที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชาวท่าศาลามาอย่างยาวนาน ซึ่งกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนครั้งนี้ได้สร้างความเข้มแข็งสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนและยังเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าในรูปแบบและวิธีการที่หลากหลายทั้งในรูปแบบของวิถีชีวิตศิลปะขนบธรรมเนียมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและยังเป็นการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวสายธรรมชาติที่บริเวณฝายมังกลา มังกลาโปนะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ครับ
แล้ววันนี้เรากำลังขับเคลื่อนว่า ตรงฝายมังกรโปตรงนี้ วันหน้าเราก็จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลท่าศาลา เป็นวังมัจฉา ปล่อยป่าแล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆ ที่จะมาอยู่ตรงนี้ แต่เราจะเน้นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมเป็นหลัก นะครับ สิ่งแวดล้อมเป็นหลัก แล้ววันนี้ครับ ก็คาดหวังว่า เรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของวัฒนธรรมเราจะหลอมรวมว่าแม่น้ำคาวนี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของตำบลท่าศาลาแหล่งหนึ่ง และในอนาคตอันใกล้ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ตลอดไป
ครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับเป็นแลนด์มาร์คที่
ค่ะ